ใครที่มีแอป True Money Wallet และแอปกรุงไทย Next ในมือถือลองเช็คดูค่ะ ท่านอาจจะได้รับสินเชื่อโดยไม่รู้ตัว จะเป็นสินเชื่ออะไรนั้นใครสมัครได้บ้างต้องตามมาดูค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเคยกับ THANYARAT CHAD-HAI วันนี้จะพาไปดู 2 สินเชื่อจากฝั่งธนาคารแล้วก็ฝั่งของ Non-Bank ค่ะ ที่ให้วงเงินค่อนข้างสูง หลายคนอาจจะยังไม่รู้จัก 2 สินเชื่อนี้ เพราะทั้ง 2 สินเชื่อนี้เขาค่อนข้างจะเป็นระบบปิด เปิดให้สมัครเฉพาะคนที่ได้รับคำเชิญเท่านั้น ถึงแม้บางคนได้รับคำเชิญ แต่ก็ใช่ว่าจะผ่านอนุมัติทุกคนนะ เพราะเขาจะมีการเช็คเครดิตบูโรด้วยค่ะ อยากให้ท่านดูรายละเอียดก่อนเผื่อได้รับคำเชิญ ท่านจะได้ดูเป็นแนวทางในการสมัคร หรือใครที่ไม่ได้รับคำเชิญก็สามารถดูเป็นแนวทางได้ค่ะ เผื่อสักวันเราได้รับคำเชิญก็จะรู้ขั้นตอนในการสมัครบ้าง มาดูสินเชื่อแรกจากธนาคารกรุงไทย นั่นก็คือสินเชื่อกรุงไทยใจดีค่ะ จากการสอบถามจาก call center สินเชื่อนี้ยังสามารถสมัครได้ แต่ท่านจะต้องได้รับคำเชิญก่อนนะสำหรับคนที่เข้าเงื่อนไขของธนาคาร และจะต้องมีบัญชีเงินเดือนกับธนาคารกรุงไทยด้วยสำหรับช่องทางการส่งคำเชิญให้สมัคร จะส่งผ่านแอปกรุงไทย Next หรือกรุงไทย Connect เท่านั้นค่ะ จะไม่มีการส่ง SMS นะ สินเชื่อกรุงไทยใจดีจะให้วงเงินกู้เริ่มต้นอยู่ที่ 1,000 บาท และสูงสุดอยู่ที่ 100,000 บาท ซึ่งในคำเชิญก็จะแจ้งให้ทราบถึงอัตราดอกเบี้ยและก็วงเงินที่เราจะได้รับเลย ซึ่งอัตราดอกเบี้ยจะอยู่ระหว่าง 15% ต่อปี และสูงสุดไม่เกิน 24% ต่อปี อัตราดอกเบี้ยที่เราจะได้รับก็ขึ้นอยู่กับวงเงินที่เรากู้ด้วยค่ะ ไม่ต้องใช้เอกสารหรือหลักทรัพย์ค้ำประกัน ในกรณีที่หน่วยงานหรือบริษัททำ MOU ไว้กับกรุงไทยค่ะ หรือถ้าหากไม่ได้ทำเราอาจจะยื่นเอกสารเพิ่มเข้าไป สำหรับวงเงินที่เราได้รับหากเราไม่ใช้ก็ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยค่ะ วงเงินนี้จะมีอายุสัญญาอยู่ที่ 1 ปี จะมีการทบทวนวงเงินทุกปี ถ้ามีการผ่อนดี และเป็นไปตามเงื่อนไขของธนาคารก็จะมีการขยายสัญญาอายุไปอีก 1 ปีค่ะ หลังจากการสมัครเสร็จเรียบร้อยเราจะรู้ผลภายใน 5 นาทีค่ะ มาดูวิธีการชำระคืนกันบ้าง ของสินเชื่อนี้ค่อนข้างจะแตกต่างจากสินเชื่ออื่นสักหน่อย ในวันที่ 24 ของเดือน เขาจะหักเฉพาะดอกเบี้ยเท่านั้น โดยการตัดจากบัญชีธนาคารโดยอัตโนมัติ สำหรับเงินต้นวิธีจ่ายคืนคือ เขาจะให้เราจ่ายเข้าไปเองตามจำนวนที่เราต้องการ ชำระผ่านแอปกรุงไทย Next ให้เราเปิดกรุงไทย Next ขึ้นมาค่ะ แล้วก็เลือกเมนูบัญชี เลือกบัญชีสินเชื่อ เลือกจ่ายสินเชื่อ แต่ถ้าหากเราจ่ายเป็นเดือนแรก แนะนำให้โทรสอบถามกับเจ้าหน้าที่ก่อนนะคะ ที่เบอร์ 02 แล้วก็ตามด้วย 17 ตัวค่ะ ต่อไปค่ะ ไปดูสินเชื่อจากแอป True Money Wallet กันบ้างค่ะ นั่นก็คือสินเชื่อส่วนบุคคล Cash Now เป็นสินเชื่อของบริษัท Ascent Nano ซึ่งอยู่ในแอป True Money Wallet ค่ะ ถ้าใครมีแอป True Money Wallet ท่านเข้าไปที่หน้าการเงิน ท่านจะไม่เห็นสินเชื่อนี้นะ แต่เขาจะโชว์ให้เห็นเฉพาะกลุ่มลูกค้าปัจจุบันที่มีสินเชื่อกับบริษัท และคุณสมบัติตามที่เขากำหนด โดยจะได้รับคำเชิญจากแอป True Money และสามารถสมัครสินเชื่อนี้ผ่านแอป True Money Wallet ค่ะ สินเชื่อ Cash Now จะเป็นสินเชื่อแบบเงินก้อนที่ไม่ต้องใช้บุคคลค้ำไม่ต้องใช้เอกสาร ให้วงเงินกู้เริ่มต้นอยู่ที่ 10,000 บาท และสูงสุดอยู่ที่ 80,000 บาทค่ะ วงเงินอนุมัติไม่เกิน 5 เท่าของรายได้สำหรับอัตราดอกเบี้ยไม่เกิน 25% ต่อปีจ่ายแบบลดต้นลดดอกค่ะ ระยะการผ่อนชำระเริ่มต้นอยู่ที่ 6 เดือนและสูงสุดอยู่ที่ 24 เดือนค่ะ หลังจากการสมัครเสร็จจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับมาภายใน 2 วันทำการ หรือ SMS แจ้งมาค่ะว่าเราผ่านการอนุมัติหรือไม่ ถ้าหากเราผ่านการอนุมัติ เราจะได้รับเงินสดโอนเข้าบัญชี True Money ภายใน 1 วันทำการถัดไปค่ะ และนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดของสินเชื่อ สรุปคือทั้งสองสินเชื่อจะได้รับคำเชิญก่อนถึงจะสามารถสมัครได้สำหรับใครที่ได้รับคำเชิญแล้วสมัครได้และผ่านการอนุมัติ ก็นำข้อมูลมาแชร์ให้เพื่อนๆทราบในช่องนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ THANYARAT ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ